นี่คือการขนส่งแป้งสาลีครั้งใหญ่ที่สุดในโลก รวมทั้งหมด สอง ตัน ของถูกบรรทุกขึ้นรถยนต์ท่องเที่ยวคันหนึ่ง ที่น่าทึ่งคือมันถูกขนส่งโดยครอบครัวหนึ่ง แต่สมาชิกทุกคนกลับไม่มีความสามารถ นั่นเองที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งขำทั้งร้องไห้ และสินค้าล็อตนี้จะถูกส่งไปถึงที่หมายหรือไม่ หรือทั้งครอบครัวจะต้องติดคุกกันหมด เดวิดเป็นพ่อค้าขายใบมะละกอแห้ง งานเบาเงินดีชีวิตเขาจึงสุขสบายมาก กลางวันขายของ กลางคืนไปบาดูสาวขาเรียวอย่างไดอาน่าเต้นรำ แถมทั้งสองยังเป็นเพื่อนบ้านกัน ยามค่ำคืนก็มีกันและกัน ในย่านนี้ยังมีเด็กหนุ่มชื่อเคนนี่ ถึงจะตัวเล็ก แต่ก็ชอบเล่นบทฮีโร่ช่วยสาวงาม ผลคือถูกกลุ่มอันธพาลรุมทำร้าย โชคดีที่เดวิดมาช่วยไว้ได้ทัน แล้วทั้งสองก็แยกกันวิ่งหนีแบบสุดตัว เดวิดวิ่งไปที่บันได หวังว่าจะหนีพ้นจากคนที่ไล่ตาม แต่ดันเลือกทางตันซะได้ ทำให้เขาต้องเสี่ยงกระโดดลงถังขยะ แต่กลับกระโดดไม่ถึงข้างใน ทำให้เดวิดเจ็บตัวสุดๆ สุดท้ายถูกกลุ่มอันธพาลจับตัวได้ ไม่เพียงเท่านั้นพวกมันยังปล้น เอาเงินในบ้านไปจนหมด และเงินจำนวนนั้นส่วนหนึ่งเพื่อจ่ายให้เจ้านาย ที่คุณเอาใบมะละกอมา เรื่องนี้ทำให้เดวิดไม่กล้ารับโทรศัพท์จากเขา และนี่เองที่ทำให้เจ้านายสงสัย ส่งคนไปจับตัวคุณมาเจอหน้าเขา ไอ้หมอนี่ชื่อแบรนด์เคยเรียนห้องเดียวกับเดวิด ถึงจะเป็นเพื่อนกัน แต่เดวิดทำเงินของเขาหายไปไม่ได้ แบรนด์บอกว่าถ้าเดวิดยอมทำ นี่เงินนั้นถือว่าจบ ไม่เพียงเท่านั้นยังได้โบนัสอีกหนึ่งแสนดอลลาร์ งานก็ง่ายมาก แค่ข้ามพรมแดนไปเม็กซิโก แล้วขนของบางอย่างกลับมาก็เสร็จ ถูกบีบให้จนมุมเดวิดจึงต้องยอม แต่ถ้าเดินดุ่มๆไปที่ชายแดนตอนนี้ ยังไงก็ต้องถูกจับได้ ถ้าถูกจับต้องติดคุกแน่ๆ กำลังปวดหัวไม่รู้จะทำยังไง จู่ๆก็มีครอบครัวหนึ่งจอดรถถามทาง เลยเกิดไอเดียขึ้นมา คือปลอมตัวเป็นครอบครัวไปเที่ยวเพื่อข้ามไป ทันทีที่คิดได้เขาไปหาดีอาน่าขอให้ร่วมมือ ถ้าทำสำเร็จจะได้ค่าตอบแทน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ แต่ดีอาน่าปฏิเสธอย่างไม่ลังเล งานนี้เสี่ยงเกินไป แถม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็น้อยเกินไป มันยังไม่คุ้มกับงานคืนเดียวของเธอเลย เดวิดรู้สึกเสียใจมากที่เห็นลุงเป็นแบบนี้ แคนดี้บอกว่าจะช่วยคุณ ยังไงเดวิดก็ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของเขา แต่ถ้ามีผู้ชายสองคนก็ยังเสี่ยงถูกจับได้ ทั้งสองจึงไปขอความช่วยเหลือ จากสาวที่ทำงานด้านลักเล็กขโมยน้อย โคเทคช่วยเหลือ ไม่คิดว่าเธอจะตกลงทันที ถือว่าปัญหาเรื่องคนได้รับการแก้ไขแล้ว หลังจากนั้นพวกเขารีบจัดเตรียมเดินทาง พร้อมบัตรประจำตัวปลอม ทั้งครอบครัวผ่านด่านรักษาความปลอดภัยขึ้นเครื่องบิน ไม่คิดว่าไดอาน่าจะปรากฏตัวที่นี่ จากนั้นครอบครัวปลอมก็ถูกก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เคียน่าและเดวิดจะเป็นพ่อแม่ ส่วนโคเทคกับแคนดี้จะเป็นลูก ทั้งครอบครัวเดินทางถึงสนามบินอย่างรวดเร็ว ที่นี่หัวหน้าใหญ่ แบรนด์ได้เตรียมรถยนต์ไว้ให้แล้ว พวกเขาขึ้นรถมุ่งตรงไปยังชายแดนสองประเทศ ในที่สุดพวกเขาก็ข้ามไปถึงเม็กซิโกได้สำเร็จ แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เดวิดขับรถตรงไปยังจุดรับสินค้า จากนั้นเดินลงไปพูดคุยกับคนของที่นั่นอย่างมั่นใจ ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะชักปืนออกมาจ่อที่ปากเขา ทำ เดวิดรีบพูดว่ามารับสินค้าให้ร้าน เมื่อได้ยินดังนั้นอีกฝ่ายก็ดูยินดี คิดว่านี่คือลูกค้ารายใหญ่ที่เจ้านายสั่งไว้ ดังนั้นเขาจึงพาคุณเข้าไปในโกดังทันที ที่นี่คือศูนย์กลางของยาเสพติดจริงๆ ทำให้ทั้งสี่คนตกใจมาก เมื่อของของนายใหญ่แค่บางส่วนก็หนักสองตัน บนรถเต็มไปด้วยยาเสพติดทุกที่ ถ้าถูกตรวจขึ้นมาแล้วก็จบเห่แน่ แต่ตอนนี้สายเกินไปที่จะถอยกลับ ทำได้แค่เดินหน้าทำภารกิจต่อ ไม่คาดคิดว่าพอออกจากประตูก็เจอตำรวจ เขารู้ดีว่าบนรถมีอะไรอยู่ แต่ตำรวจนายนี้ไม่ได้คิดจะจับคน แต่อยากให้จ่ายหนึ่งพันเพื่อปล่อยผ่าน คิดว่าครั้งนี้จบแน่แล้วเพราะในตัวพวกเขาไม่มีเงินมากขนาดนั้นเลยทำให้ทุกคนกังวลใจลงจากรถไปเจรจากับตำรวจนายนี้พูดอ้อมไปอ้อมมานานกว่าจะรู้ว่าผิดตำรวจต้องการแค่ หนึ่งพัน เปโซหรือ แปดสิบ ดอลลาร์เดวิดเลยหยิบเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ออกมาประกาศเสียงดังว่าไม่ต้องทอนครอบครัวสุดแกร่งรอดด่านแรกไปได้ แต่ด่านที่สองยากกว่านี้มากเมื่อต้องผ่านชายแดน ที่นี่มีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวดรถคันก่อนหน้าพวกเขามีแค่กัญชาหนึ่งมวนแต่ยังถูกจับได้แล้วยาเสพติดสองตันจะรอดได้ยังไงแน่นอนหมายเลขของยาเสพติดนั้นไม่สามารถหลอกสุนัขได้ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีมันดมกลิ่นและพบว่ามีกลิ่นแปลกๆในรถทันทีที่ตำรวจสั่งให้พวกเขาลงจากรถเพื่อตรวจขณะที่ประตูกำลังจะถูกเปิดออกแล้วจู่ๆมีคนลักลอบข้ามชายแดนวิ่งหนีออกมาทำให้ตำรวจรีบวิ่งไล่ตามทันทีและปล่อยให้ครอบครัวของเดวิดไปได้พวกเขาก็โชคดีผ่านด่านนี้ไปอีกครั้งในตอนนี้หัวหน้าซาลอนก็กลับมาที่ฐานและรู้ว่าคนปากหนวดส่งของแล้วส่งคนผิดไปทำงานโกรธมากสั่งให้คนไล่ตามตัวเองในขณะที่ครอบครัวเดวิดยังไม่รู้เรื่องยังคงเปิดเพลงเต้นฉลองกันอยู่จู่ๆรถก็มีควันพวยพุ่งพุ่งออกมารถเสียและไม่สามารถไปต่อได้ตอนนั้นเองครอบครัวที่ไปเที่ยวผ่านมาเห็นรถเสียจึงอยากช่วยเหลือให้ครอบครัวของเดวิดขึ้นรถไปด้วยยังลากรถที่บรรทุกยาเสพติดไปด้วยตอนแรกทั้งสองฝ่ายคุยกันอย่างสนุกสนานแต่เมื่อเดวิดเปิดกระโปรงรถก็ช็อกทันที ข้างในมีปืนและตราตำรวจ ที่แท้สามีของครอบครัวนี้เป็นหัวหน้าตำรวจแถมยังทำงานด้านปราบปรามยาเสพติดข้ามชาติและเขากำลังลาพักร้อนพาครอบครัวเที่ยวเมื่อได้ยินดังนั้นหน้าเดวิดซีดเผือดเรียกทุกคนเข้ามาในห้องส่วนตัวทันทีเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหาถึงอย่างนั้นทุกคนก็ตื่นตระหนกคิดอะไรไม่ออกในตอนนั้นเองรถหยุดกระทันหันลงมาถึงรู้ว่าจอห์นพาพวกเขามาที่อู่ซ่อมรถแต่โชคไม่ดีที่อู่ปิดจอห์นเลยชวนทุกคนตั้งแคมป์คืนนี้ เป็นอย่างนั้นทั้งสองครอบครัวมีค่ำคืนที่สนุกมากพวกเขาเล่นเกมถ่ายภาพจากลายเส้นคนหนึ่งจะวาดให้คนอื่นทายว่านั่นคืออะไรจนกระทั่งแคดดี้ขึ้นมาว่าตอนแรกดูเหมือนไม้ขีดไฟแต่ดูไปดูมาทุกคนบอกว่าเป็นมันเทศดำไม่นึกว่าทุกคนจะทายผิดเพราะมันคือสกีบอร์ด ภาพวาดนั้นสร้างความประทับใจให้ลูกสาวบ้านจอห์น หลังทั้งสองครอบครัวกลับห้องเธอมาหาเคนนี่โดยตรง คิดว่าจะได้ใกล้ชิดกันเมื่อเธอหลับตารอเคนนี่เข้ามา ไม่คาดคิดว่าเขาจะขี้อายเกินไปและแค่กอดเธอไว้เมื่อเห็นฉากนี้คนอื่นๆรับไม่ได้ทั้งบ้านเลยตัดสินใจช่วยเคนนี่เดวิดบอกว่าตึงเครียดเกินไปนับจากหนึ่งถึงสามความเขินอายจะหายไปในทันทีส่วนคทิสใช้วิธีที่เป็นประโยชน์กว่าโดยการสอนให้เคนนี่เข้าใจด้วยการปฏิบัติแม่จำเป็นก็เห็นด้วยให้ลองสักหน่อยไม่คาดคิดว่าฉากนี้จะถูกสาวคนนั้นเห็นไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอรีบหันหลังเดินจากไปทันทีเช้าวันรุ่งขึ้น ในที่สุดก็ถึงอู่ซ่อมอู่ซ่อมรถแห่งใหม่และถึงเวลาที่สองครอบครัวต้องกล่าวลาเดวิดเข้าไปในอู่เพื่อซ่อมรถไม่นึกว่าจะพบเจ้าของร้านถูกมัดแน่นบนเก้าอี้และคนร้ายก็ปรากฏตัวกระทันหันจ่อปืนที่หัวของเดวิดคนอื่นๆก็ถูกคนร้ายควบคุมตัวไว้ครั้งนี้คงได้ส่งครอบครัวสุดแสบไปพบยมบาลเห็นสถานการณ์ไม่ดีเดวิดจึงพูดขึ้นจริงๆแล้วพวกเขาไม่ใช่ครอบครัวกันเลยเด็กสาวคนนี้เป็นคนไร้บ้านทำอาชีพขโมยของเป็นประจำส่วนเด็กหนุ่มหน้าตื้อนี้เป็นเพื่อนบ้านสุดท้าย ภรรยาของเขาคือสาวเต้นรำราคาถูกได้ยินดังนั้นคนร้ายสนใจไดแอนนาขึ้นมาสั่งให้เธอแสดงการเต้นก่อนตายไม่นึกว่าการเต้นสุดเร่าร้อนจะทำให้ทุกคนที่เห็นถึงกับน้ำลายไหลกลายเป็นโอกาสทอง ไดแอนนา ส่งสัญญาณให้เดวิดโจมตีพวกนั้นแต่เขากลับมัวมองร่างกายของเธอจนไม่ทันสังเกตสัญญาณผลทำให้เธอต้องลงมือทำเองพร้อมกันนั้นเดวิดก็ถือท่อนเหล็กตีไปที่หน้าของเจ้าหนุ่มร่างใหญ่แต่หมอนี่แข็งแกร่งเกินไปการโจมตีแทบไม่มีผลเลยโชคดีที่ตอนนี้แคนดี้ขึ้นรถได้แล้วขับถอยหลังชนร่างของเจ้าหนุ่มร่างใหญ่เดวิดและไดอาน่าขึ้นรถหนีไปอย่างรวดเร็วซาลอนและเจ้าหนุ่มร่างใหญ่ถือปืนยิงตามแต่ไม่มีกระสุนใดโดนเป้าหมายแคนดี้ไม่เคยขับรถมาก่อนทำให้รถวิ่งส่ายไปมาบนถนนจนตะกร้าผลไม้ในรถล้มลงแมงมุมในนั้นก็คลานออกมาแล้วมุ่งไปหานกน้อยของแคนดี้กัดจนส่วนสำคัญของเขาบวมขึ้น สถานการณ์ร้ายแรงมากต้องพาแคนดี้ไปโรงพยาบาลแต่เดวิดลังเลเพราะ เรื่องจะเปิดเผยไม่คาดคิดว่าเคนนี่จะหมดสติไป เรื่องนี้เกินคาดจริงๆเดวิดไม่มีทางเลือกนอกจากพาเคนนี่ไปรักษาไม่นานหลังจากนั้นแบรนด์โทรมาสั่งให้เดวิดคืนของคืนนี้ต้องส่งของให้เขานี่คือการบีบบังคับเกินไปไม่งั้นเขาจะส่งคนมาจัดการเดวิดทันทีดังนั้นเมื่อแคนดี้ได้รับการปฐมพยาบาลเดวิดรีบพาเขาขึ้นรถเพื่อออกเดินทางถ้าไม่ระวังอาจทำให้แคนดี้ล้มหน้าคว่ำวิธีการของเดวิดทำให้ทุกคนรู้สึกไม่พอใจไดอาน่าและโคเทคพร้อมใจร้องเพลงให้เขาแล้วพวกเขาก็เกิดการทะเลาะกันทำให้เดวิดหลุดปากพูดออกมาค่าคอมมิชชั่นที่ได้จากงานนี้คือ หนึ่งแสนดอลลาร์ทำให้คนอื่นๆตกใจมากเพราะดีน่าได้ค่าตอบแทนเพียง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์โคเทคได้น้อยกว่าด้วยแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์และซวยสุดคือเคนนี่ที่ไม่ได้อะไรเลยมันเหมือนหยดน้ำที่ทำให้แก้วล้นทำให้คนอื่นๆตัดสินใจว่าจะไม่ตามเดวิดปล่อยให้เขาทำอะไรก็ได้กับของนั้น สุดท้ายเดวิดต้องขับรถไปส่งของคนเดียวแต่ขับไปได้สักพักเขารู้สึกเหงาเปิดเพลงฟังอีกครั้งเป็นเพลงที่พวกเขามักฟังด้วยกันจริงๆแล้วทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงตัดสินใจกลับรถไปหาทุกคนพวกเขาผ่านความยากลำบากมาด้วยกันมากมายก็ถือว่ามีความผูกพันกันบ้างเพื่อไถ่โทษเดวิดคุกเข่าขอโทษทุกคนและสัญญาว่าจะแบ่งเงินที่ได้อย่างเท่าเทียมทุกคนจึงยอมให้อภัยเขาเมื่อทุกคนกำลังเตรียมตัวออกเดินทางจู่ๆก็เจอครอบครัวของดอนอีกครั้งทำให้เคนนี่รู้สึกอึดอัดเพราะสาวสวยยังโกรธและเย็นชามากตอนนี้เขารวบรวมความกล้าเพื่อพูดออกมาบอกว่าจริงๆแล้วคนเหล่านี้ไม่มีความสัมพันธ์กันเลยทั้งหมดเป็นแค่เดวิดจ้างมาแกล้งเป็นครอบครัวเพื่อขนส่งยาเสพติดเท่านั้นเรื่องนี้ทำให้แม่ลูกอ้าปากค้างแต่จู่ๆไอ้ตัวร้ายก็โผล่มาจากไหนไม่รู้มันถือปืนเพื่อจัดการพระเอกแต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกจอห์นกระโดดจากรถมาซัดตีจนมันนอนสลบไปเลยหลังจากควบคุมไอ้นั่นได้แล้วจอห์นบอกให้ลูกสาวไปเรียกตำรวจเห็นสถานการณ์ไม่ดีเดวิดจึงออกมาชี้แจงบอกว่าพวกเขาทำเรื่องนี้ ไม่นึกว่าคนร้ายจับลูกของจอห์นไปข่มขู่ บังคับให้เดวิดส่งกุญแจรถที่มียาเสพติด แต่พอได้กุญแจแล้วมันก็ยังไม่ยอมปล่อยทุกคน สิ่งที่พวกเขาทำกับมันทุกคนต้องตายเห็นดังนั้นเดวิดรีบออกมาปกป้องทุกคนทันทีฉันฉวยโอกาสตอนมันเผลอพุ่งเข้าโจมตีเคนนี่ก็กล้าหาญพุ่งเข้าไปต่อสู้ด้วยหมัดอันหนักหน่วงสิ่งนี้ทำให้พี่สาวประทับใจจึงพุ่งเข้าไปมอบจูบให้เขาจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นจอห์นรู้ว่าครอบครัวนี้ไม่ใช่คนเลวพวกเขาถูกสถานการณ์บังคับจึงต้องทำเรื่องแบบนี้เท่านั้นหลังจากนั้นเดวิดพาใหม่ถูกกลับไปส่งให้แบรนด์แต่ตอนนี้เขากลับคำไม่ยอมจ่ายเงินแต่เรื่องนี้ก็ไม่สำคัญอีกต่อไปจากบนพื้นตำรวจบุกเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวจับตัวแบรนด์พร้อมพรรคพวกและผู้บัญชาการภารกิจนี้คือจอห์น เดวิดมีส่วนช่วยจับแบรนด์จึงไม่ถูกจับทั้งสี่คนยังได้เข้า คุ้มครองพยานและย้ายไปอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวหนังก็จบลงตรงนี้สวัสดีและพบกันใหม่ในภาพยนตร์เรื่องต่อไปบ๊ายบาย